เออมันกินง่ายเด้ตัวนี้มัน
โอ้ คานกินแล้วไอ้นอนกินปะ นอนกินวะนี่ มาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว สวัสดีครับโอ้ขับตอนนอนเลย สวัสดีครับโอ้ถุ่มสุดโตเลยวะ
สอง
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับโดยพิมพ์ไปว่าช้าง PlaiDaoMongkol แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
เออมันกินง่ายเด้ตัวนี้มัน
โอ้ คานกินแล้วไอ้นอนกินปะ นอนกินวะนี่ มาเร็วลุกขึ้นมาเร็ว สวัสดีครับโอ้ขับตอนนอนเลย สวัสดีครับโอ้ถุ่มสุดโตเลยวะ
สอง
อืมเข้าปากแล้ว
บางตัวกินบ่ได้ได้ข้าวนี่อืด
อืม แต่เขาเย็นเรื่องหรือมั้ง
ถ้าเขาเลี้ยงกระสร้างนั่นจังอีปีใหม่กินน่ะอืด
อืม สวัสดีครับอือสวัสดีครับแล้วอือครับอีกแล้วเออ
เอาหัวซักให้เบิ่งก่อนแม่จะสิ
เอาสวัสดีครับอีกแล้วเอาเดี๋ยว ก็อยากมันเห็นไอ้แบบเพชรไส้เดี๋ยว
เออก็มันเฮ็ดใส่ก็มันเฮ็ดใส่เด้
สวัสดีครับเร็ว ไอ้ เหมือนกับแบบทำประชดนะครับ สวัสดีครับเร็ว ไอ้ เอาสิว่าโอ้ยสร้างแล้วสร้างอีก
บ่ให้กินจักเทื่อ
อ่าบักเสือนี่สั่งแล้วสั่งอีกครับ เอาสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว เงียบกริบนะครับแล้วแม่สวัสดีเอง ดาวดาวเร็วสวัสดีครับเร็ว
สามเม็ดผ่านไปเอาเม็ดที่สี่
สวัสดีครับดาวเร็วอาจ้าเออเออเออนานเลยนานเลยนานเลยเพชรใส่อีก นี่อันอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ทำใส่
เอาไหม
ประชดนะประชด สไลด์หลังเนี่ย หอมข้าวดาว คือดาว สวัสดีครับเร็ว แม่แป้งมาดีเอง เพื่อของกินดาวทำได้หมดทุกอย่างครับ เอาทิ้งท้ายหน่อยเร็วสวัสดีหน่อยเร็ว
ครับ
สวัสดีครับเร็ว เอ้ยนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โนบี
เครียดเครียดเครียดวะ เครียดแล้วโกรธ โกรธครับ โกรธโอ้โกรธ โกรธ
มันบ่มี
โกรธ ไม่ไม่ไม่พอใจเลย โอ
นั่น้
ยกขาหลังเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ปิ้นท้องปิ้นท้องอาดาว
โอ้ย
มันบ่มีเขาเอากล้วยมาส่งก่อนมันจะสิได้กิน
โอ้ ไม่ไม่ไม่พอใจเลยดิ เฮ้ย
เย้
นี่ทำแบบนี้ทุกวันนี้นี่อันนี้คือไม่พอใจเลยนี่ โอ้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 
มันบ่มี มันบ่มีกล้วย
ไม่พอใจเฮ้ย
ให้เขามาส่งก่อนแม่สิเอาให้กิน
เอาเอา ทำไปทั่วทุกวันนี้นี่ โกรธโกรธแล้วโกรธอื้อ
มันบ่มีลูกมันบ่มี มันต้องกล้วยมากก่อนแม่จะสิให้กินมันบ่มีกล้วย
อืมอืม อืม โกรธโกรธครับโกรธโกรธโอ้ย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 ทำไปทั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โกรธแล้วนี่ ไม่พอใจครับดาวไม่พอใจ เครียด ทำไปทั่วทุกวันนี้เนี่ยโอ้ดาว ดูอะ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 กิ้งไปตาเดือกไปโอ้ โอ้ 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 โอ้
เดี๋ยวมันจะไปเฮ็ดนิสัยนี่ใส่แขกได้บัดนี้ยามเอฟ
เออ
ซี มากเขาให้กินกล้วยบ่อิ่มเพิ่นไปเครียดให้เขาได้บัดนี้
เออเออเออดูอะดูอะโอ้น่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ดูอะ
คนใหญ่จังกินเป็ดเนาะ
เอ้ยเนี่ยโอ้ทำไปทำไป ทำไปเลยลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หยอ อืม เออเออ เออเออดึงผม ดึงตัว ไม่ได้ครับไม่ได้ เละ โอ้ยมีเตะด้วย อือหือ ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป อุ้ยอุ้ยโกรธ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  โกรธดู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  ดูโกรธเออไม่ให้ดึงหรอกไม่ให้ดึงหรอก อย่า อย่าอย่า มันเป็นอะไรกับรองเท้าเลยฮะ ดูนอนเล่นแล้วนอนแล้ว อย่าอย่าอย่า เห็นท่าเมื่อกี้ครับ ถ้าโดนเสยคางมานี่ตัวใครตัวมันนะฮะ โอ้ยหนุงดาวหนุงดาวอยากเล่นกับมนุษย์เสือ อยากกระโดดขึ้นเหยียบเด้กระโดดขึ้นขี่พูดผิดครับไม่ได้เหยียบ แต่กระโดดขึ้นขี่พูดเร็วเกินไป เออ ไม่ไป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  อืมหนอเองนี่ แต่ถ้าเข้าไปเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ มาวะมาวะมาวะอาจ่าอะไรล่ะ ลูกเตะดาวมงคล จ่าเอาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หยอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวติดนิสัย มานี่ดิ เรามีอันนี้ไว้นะครับเผื่ออะไรเกิดขึ้น ไอ้เหี้ยโอ้ติดติดโซ่ตัวเอง ก็มาดิครับมาอีกแล้วเดี๋ยว เออ อืม เห็นเขาอย่างนี้แรงเขาเยอะนะ เราเนี่ย ถ้าเราไม่ชำนาญหรือว่าไม่รู้อะไรนะครับ อย่าเข้าใกล้เขานะเพราะว่า อันตราย เขาเล่นภาษาเด็กแหละแต่ว่าเขาแรงเยอะ โอ้ยดำหมดแล้วเสื้อตัวโปรดนะนี่ อุ้ยตัวแตกด้วย ลูกเตะอ่าไม่มีลูกเตะ ใครจะรำคาญโซ่นะ ทำอะไรของแกนะ มาแล้ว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 ปั๊บปั๊บปัดหัวมีอะไรอู้ยหมวกหมวกหลุดหมวกหลุด อ่าไปใกล้ๆกันนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ ไม่ได้หรอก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  อันนี้ก็เป็นภาษาเด็กเล่นนะ นอนละ เฮ้ยดอ เฮ้ย โอ้ยเลอะหมดแล้ว เฮ้ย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  ลูกเตะดาวมงคล เล่นนู่นละไปแล้วนู่นละไปแล้ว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  เออ อันนี้ก็เป็นเอาเล่นน้ำอีกมือเปียกอีก อืม ดูนะครับเฟี้ยงน้ำใส่เรา โจ้ยอย่า อย่าอย่าอย่า เลอะหมดครับเลอะหมด จ้า จิ๊ก มาต่อยมาทุกหมัดเลยหมัดลวกนี้เจ็บลูกนี้ อ่ามาเล่นนู่นละ นี่มาเล่นนี่ดิ มานี่ดิ ว้ายลูกหมูนอนแล้ว ตาขา โอ้ โอ้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้หือดอกนี้เต็มเต็ม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะติดเลือดใส มีความพยายามจะเล่นกับเราดอกนี้ฟับ ฟับแหม่ มีลูกเตะด้วย วันนี้วะมาใหม่วะ เอ้า กิ้งแล้ว เราจะลองวิ่งไปเร็วนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกอดขา แต่ถ้าเรา เข้าไปถึงตัวเขาแล้วก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะให้ให้สาธิตให้ดู เออ เอา โอ้ย มันแรงขึ้นเยอะขึ้นทุกวันแล้วดิไอ้ดีดิ ดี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 ปั๊บปุ๊บ ชกมาที่ไหล่ครับ ชกมาที่ไหล่ นอนลง นอนลงจับ นอนลงจับขา เตะเข้ามาหนึ่งดอก จ้วงมาที่หลัง ก้มหัวลง จับมือหน่อยฟึบ จับมือแล้วสะบัดมือ สะบัดมือฟึบ ไม่ให้จับ จับแขนดึง แขนดึงไป ดึงไปกัดโอ้โห เล่นสกปรกมากครับ เอาเอาขี้โกงครับจับแขนดึงไปกัดขี้โกงแล้ว อย่าอย่าอย่า จับแขนดึง ดึงไปกัดนะดึงไปกัดดึงไปกัด ไม่ให้กัดครับ เตะเตะไหม ยัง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  ครับกวักมาแล้วไม่ถึง อ่าหมดซ่าแล้ว
เขาแว่นหางมาส่งให้หน้า ราคาเนี่ยแล้วก็ ส่ง
เดี๋ยวถามเขาเบิ่งครับผมไม่ได้ขายเลยเขาเป็นคนขาย
เขานะ มาส่งให้หน้า
มามาแล้วครับ ไปดาวมงคลหิวนมแล้วเป็นการ ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมากครับ กับเสื้อตัวโปรดของผมเลย
แม่มันใช่ต้นข้าวโพด
<laughs> ทีนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ดาวร้ายของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ